สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและนักเรียนทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูอุ๋ยจะกลับมาพบกับนักเรียนในหน่วยผักค่ะ เราไปชมกันซิว่ามีผักอะไรบ้าง และมันมีประโยชน์ยังไง พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ ผักที่ครูอุ๋ยจะมาให้ดูคือนี่ค่ะ 1 ฟักทอง เด็กๆดูสิคะว่า ฟักทองมีลักษณะอย่างไร ฟักทองมีผลกลมๆ ผิวข้างนอกลักษณะเป็นขรุขระ ผิวด้านนอกเป็นสีเขียว ด้านในจะเป็นสีเหลือง ฟักทองจะมีเมล็ด ฟักทองนะคะ เขาบอกว่ามีประโยชน์สูง ช่วยบำรุงสายตา ช่วยมีโปรตีน มีวิตามิน B สูงนะคะ ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ สิ่งแรกนะคะ เราควรทานฟักทอง อาหารที่เราจะทำฟักทองได้ ฟักทองประกอบอาหารอย่างเช่น ฟักทองผัดไข่ หรือว่าจะทำขนมหวานเป็นฟักทองแกงบวชก็ได้ค่ะ ชนิดต่อไปนะคะ ผักบุ้งนะคะ ลักษณะเป็นก้านยาวๆนะคะ เรียวเล็ก ใบสีเขียวนะคะ ด้านในจะเป็นกลวงๆนะคะ ผักบุ้งจะให้วิตามิน A สูง วิตามิน A จะช่วยบำรุงสายตาค่ะ ผักชนิดต่อไปนะคะ แครอทค่ะ แครอทจะมีลักษณะภายนอกเป็นสีส้มนะคะ จะมีลักษณะของแครอทนะคะ จะใช้ที่เราเห็นหัวหัวเนี่ยนะลูกนะ จะเป็นอยู่ในส่วนใต้ดินนะคะ เหมือนจะเป็นรากของแครอทนะคะ แครอทก็จะมีส่วนประกอบก็คือให้วิตามินซี แล้วก็บำรุงสายตา แครอทบำรุงกระดูกด้วยค่ะ ผักชนิดต่อไปค่ะ เป็นต้นหอม ต้นหอมจะนำไปใส่กับต้มจืดหรือว่าก๋วยเตี๋ยวนะคะ ต้นหอมจะมีสรรพคุณก็คือช่วยบำรุง ไม่ใช่ช่วยบำรุงค่ะ ขอโทษ ช่วยให้เด็กๆหายจากอาการไข้หวัดได้นะคะ ใครมีไข้หวัดคัดจมูกก็จะช่วยได้นะคะ ผักชนิดต่อไปนะคะ ผักกาดขาวนะคะ ผักกาดขาวเด็กๆส่วนใหญ่จะเห็นในคุณพ่อคุณแม่จะเอาไปประกอบอาหารให้เด็กทานก็คือผัดผักกาดขาวใส่หมูนะคะ หรือว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีนิยมนำผักกาดขาวมาใส่ในหม้อชาบูนะคะ ก็อร่อยได้เหมือนกันนะคะ ผักกาดขาวจะช่วยบำรุงกระดูกได้นะคะ ผักที่ต่อไปเด็กๆชอบทานนะคะ จะใส่อยู่ในข้าวมันไก่นะคะ หรือว่าเอาไปจิ้มน้ำพริกก็ได้ แตงกวานะคะ ลักษณะภายนอกจะเป็นเปลือกสีเขียวๆนะคะ ค่ะ ผักชนิดต่อไป กะหล่ำดอกนะคะ กะหล่ำดอกจะมีลักษณะภายนอกเด็กจะเห็นมันเป็นรอยหยักๆๆๆนะคะ สีเหลืองนะคะ ตรงใบมันจะเป็นสีเขียวๆนะคะ กะหล่ำดอกก็จะมีให้วิตามินและเกลือแร่สูงนะคะ ต่อไปจะเป็นกระเพราเด็กๆเคยเห็นแล้ว กระเพราจะเป็นพืชผักสวนครัวที่หาได้ง่ายนะคะ หลายๆบ้านก็ปลูกนะคะ กระเพรานะคะจะมีสรรพคุณในช่วยของการ เขาเรียกว่าท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ ขับลมได้ดีค่ะ ชิ้นต่อไปเห็ด เห็ดนี้มีประโยชน์มากเลยนะคะ จะเอาไปต้มก็ได้ เอาไปผัดก็ได้นะคะ เห็ดนะคะมีประโยชน์ในการช่วยบำรุงกระดูกนะคะ เป็นผักสีขาวๆนะคะ ช่วยบำรุงกระดูก ช่วยบำรุงสายตานะคะ ต่อไปนะคะ ตำลึงนะคะ ตำลึงนะคะ จะขึ้นง่ายมากเลย จะขึ้นอยู่ตามริมรั้วก็มี ผักบึง ผัก ขอโทษนะคะ ผักตำลึงนะคะ จะมีสีเขียวนะคะ สรรพคุณของตำลึงก็คือจะช่วยให้เด็กๆขับถ่ายได้ง่ายนะคะ ต่อไปมะระนะคะ มะระจะมีสีเขียวนะคะ จะมีรสชาติขมนะคะ มะระก็ประโยชน์เยอะเหมือนกันค่ะ ต่อไปผักชีค่ะ ผักชีจะเอาไปใส่ในต้มจืดหรือก๋วยเตี๋ยวนะคะ จะเพิ่มให้มีรสชาติ มีกลิ่นหอมมากขึ้น และผักจะดูน่ารับประทานนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นผักคะน้า ผักคะน้าเด็กๆจะเห็นคุณพ่อคุณแม่จะไปผัดใส่หมูใส่กุ้งก็ได้ใส่ตับก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ผักมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศจะมีสรรพคุณนะคะ ช่วยบำรุงสายตานะคะ บำรุงผิวพรรณ จะมีผลสีแดงน่ารับประทานมากเลยค่ะ ชนิดสุดท้ายนะคะ จะเป็นพริกนะคะ พริกที่จะให้รสชาติเผ็ดนะคะ พริกนะคะ มีสรรพคุณช่วยบำรุงกระดูกด้วยเหมือนกันนะคะ จะเพิ่มสีสันและเพิ่มรสชาติให้อาหารของเราเผ็ดมากยิ่งขึ้นน่ารับประทานนะคะ
เมื่อวานเนี้ยครูอุ๋ยก็ให้เพื่อนๆที่เรียนออนไลน์กับครูอุ๋ยนะคะ ถ่ายรูปคู่กับผักที่มีในครัวนะคะ วันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เมื่อเด็กๆฟังคลิปครูอุ๋ยจบแล้ว ครูอุ๋ยจะให้เด็กๆไปนำผักนะคะ ที่มีอยู่ในครัวมาถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูนะคะ คนไหนอยู่อนุบาล 2 ส่งไปให้ครูหนึ่งตรวจนะคะ คนไหนอยู่อนุบาล 3 ส่งมาให้ครูอุ๋ยตรวจนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย